สวัสดีจ้า วันนี้มาเก็บมะม่วงกับสาหนิงนะคะ เก็บสะสมไว้นะคะ พอได้ขายจ้า ตัวนี้เป็นอีกสายพันธุ์หนึ่งนะคะ ตัวนี้เป็นสีเหลืองนะคะ ตัวนี้เม็ดใหญ่เหมือนกันนะคะ ช่วงนี้ราคาดีนะคะ เก็บก่อนนะคะ หล่นก็หล่นค่ะ ช่วงนี้เก็บได้แล้วค่ะ เก็บไว้เรื่อยๆจ้า เก็บแล้วไปกองไว้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาบิดกันนะคะ บิดเป็นเม็ดนะคะ นี่นะคะ เราบิดเป็นเม็ด นี่ค่ะ เม็ดนะคะ ตัวนี้เราก็ทิ้งนะคะ เราไม่ได้เก็บไว้นะคะ มาจ้ะ เก็บเรื่อยๆนะคะ สะสมไว้จ้า ลูกหล่นก็หล่นนะคะ ตัวนี้ตัวนี้สามปีกว่าแล้วนะคะกำลังจะเข้าปีที่สี่นะคะ ลูกพอได้อยู่นะคะ พอได้เก็บสะสมจ้ะ นี่ค่ะ บิดง่ายนะคะ ช่วงนี้เราบิดง่าย นี่นะคะ เราหมุนออกนี่ นี่ค่ะ ลูกนี้สามารถกินได้นะคะทำพริกเกลือกินกับจิ้มแจ่วได้นะคะ ตัวนี้ แต่ถ้าวันนี้เขาไม่ค่อยนิยมกินกันเท่าไหร่นะคะ เขาจะใช้เม็ดนะคะ นี่นะคะ เอาไปคั่วแล้วคั่วเองนะคะ คั่วเองกับมือก็หอมนะคะ เม็ด เก็บกันค่ะ จ้า ข้างบนเรายังเราจะเก็บช่วงข้างบนก่อนนะคะ ช่วงล่างเรายังไม่เก็บเท่าไหร่ เดี๋ยวเราค่อยมาเก็บทีหลังนะคะ มาจ้า ตรงนี้ไม่มีแล้ว นี่ค่ะ ได้ครึ่งแปงแล้วนะ สะสมไว้เรื่อยๆนะคะ อืม โอเคจ้า